คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายที่ท่านฟังแล้วระคายหูสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 จงฟัง พาพ่อแม่ของท่านมานั่งหน้าจอเดี๋ยวนี้นะจ๊ะนะจ๊ะกราบขออภัยมาณที่นี้ขอบพระคุณครับ ของได้แล้วก็วินว่า เดินบ่นตรงนี้มาบ่นเดินบ่น
เช็ดก่อนเช็ดก่อน เราต้องนั่งกินที่ร้านพี่หรือไง
ไม่เราซื้อกลับ เราเดินบ่นกันแต่เดี๋ยวสุกหนุนนี่มาไป
เดี๋ยวพี่ ยังไงครับพี่
หาของกินในช่วงกลางวันไม่ติวแม่งโคตรตีบตันเลย เมื่อกี้เดินไปหน้าปากซอยนี่เราอยู่ซอยแสนสุขนะ
ครับ
ป้าแม่งหักหลังกูเฉย
ทำไมพี่ป้า
ปิดไม่รู้ติดโควิดเปล่าวะ ไม่ติดโควิดจะมาหาชัยเปล่าไม่รู้นะ
ป้าไปซื้อ ป้าไปซื้อกุ้ง
ซื้อกุ้งแต่แกบอกแกไปหาหมูนะจะไปกินมัสมั่นแกไง
ที่มหาชัย ใช่
ไม่มา เชี่ยปิดโลก
นี่เราเดินมาสุดซอยแล้วนะพี่ดูครับจากนู่นครับ
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
จะมีอะไรกินไหม
กินเลยครับ
มีความหวังสุดท้ายแล้วร้านนี้เว้ยแม่งทีเด็ดก็คือต้มยำ แล้วได้กินครั้งสองครั้งเองแล้วก็ยังไม่ทำอีกเลยเมื่อวานเดินเข้ามาเขาก็ไม่ทำ
อืม
วันนี้เรามาดูที่ว่าพี่เขาทำไหมอ่ะนี่แม่งเป็นความหวังสุดท้ายของเราแล้วล่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบไม่มีเหี้ยอะไรนั่นละ
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 
เราถึงมา
พี่ก็เสียงเพราะมากเลย
ฮะ
เสียงเพราะมาก
เออ
เดี๋ยวไปอัดแผ่น สมัยก่อนก็ต้องอัดแผ่นนะ
อ่า
อัดเทปเดี๋ยวนี้ทำอะไรอัดอะไรดีอะ
เสียงเพราะแบบร้องเพลงเหรอพี่
อัดอะไรดีอะไรดีอะไรดี
อัด
อัดมึงเนี่ยอัดมึงเนี่ย
<laughs>
ถ่ายอัดมึงเนี่ย ดูบรรยากาศ
วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
นี่ม
มึงจะซื้อเขาหมดเหรอมึงถามเขาอะ
ี เขียวหวาน
ไม่ ให้
ไก่
อ๋อให้เขาดูไง
มีน้ำพริกอ่องค่ะ
อ๋อ
ต้มยำ
แต่ต้มยำ
พี่เขาบอกว่าโคตรอร่อย
อร่อยรสโคตร ถ้าไม่รวมทำเองหรือแม่ทำให้กินนะร้านนี้อร่อยสุดละ และราคาย่อมเยาเชียวคุณ ในซอยแสนสุขครับเดินเข้ามาในซอยอยู่ปากซอยแสนสุข3นะซึ่งกูเห็นว่ามันเขียนว่าวงเล็บว่าป้ายชั่วคราวมึงดูสิ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปครอบนะแม่งชั่วคราวมาประมาณกูว่าเกือบ10 ปีแล้วมั้ง เมื่อไหร่ป้ายถาวรมันจะมาวะบางทีเรื่องพวกนี้แม่งก็ ตอบไม่ได้นะไอ้เหี้ยกรุงเทพมหานครทำอะไรหรือว่าการบริหารจัดการมันเป็นแบบไหนเราก็ไม่รู้นะ เขาอาจจะเอาป้ายชั่วคราวตรงเนี้ยมาเปลี่ยนประมาณ5 ทีแล้วก็ได้ซึ่งเราไม่เห็น หรือยังไงวะจะโดนฟ้องไหมเนี่ยไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้
ใช่พี่ <laughs>
ข้าวสกปรกคุณอยู่ใกล้ๆเขามันก็สกปรก เนี่ยเอาง่ายๆไม่มีอะไรจะทำกันแล้ววันนี้
ง่ายๆ
ตัดง่ายด้วยติว
ตัดง่าย
ปัดรถมา
คุณย่าขี้เขินนะ
ๆอยากขี้เขิน แดดแม่ง
ไปถ่ายคุณย่าก่อนไปถ่ายคุณย่าก่อนไป
แดดแม่งสว่าง
ไปถ่ายคุณย่าก่อนไป
สว่างวับเวิบ
คุณย่าครับคุณย่าครับ นี่ เราจะมาถึงร้านแล้วไม่สวัสดีเจ้าของร้านไม่ได้นะครับนี่คือคุณย่าน้อยซึ่งเป็น
ครับผม
เจ้าของร้านนี้อย่างแท้จริงตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับคุณย่าสวัสดีครับ ก็เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเราสามารถฝากท้องที่นี่ได้ในทุกเที่ยงนะครับ มาช้าหมดไม่รู้นะเว้ย นะครับคุณย่าครับ ไป เกะกะละลาน ก็ถ่ายป้ายให้ชัดๆก็เดินไปฝั่งนู้นสิแล้วเดี๋ยวค่อยซูมเอาเข้ามาได้ซูมเข้ามาได้นี่
โอ้
แล้วผมถ่าย นะไปเดิน
โอเค เรียบร้อยพี่นะ
สุดท้ายได้มาแล้วนี่ก็ต้มยำเดี๋ยวเราไปหาไข่เจียวต่อกับข้าว นะ
เดี๋ยวมา
เราต้องตอนเดี๋ยว
โอ้ยเฮียลำบากนิดนึงฮะตรงนี้ EP นี้มันต้อง
ไม่มี
กล้องขาตั้งกันเลยครับพี่
หาเอาดาบทำอะไรไม่มีหาเอาดาบหน้า คือไปง่ายๆอ่ะพูดง่ายๆตอนนี้แม่งอะไรวะติวโควิดกลับมาใช่ไหมรอบสองใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวผมมีซอยลับพี่นึง
เดี๋ยวก่อนซอยรับอะไร
ซอยแบบทะลุงานนี้เราเดินมาไกลแล้วไง
ทะลุ เหรอ
นี่ซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้
ไหนซอยไหนซอยไหน
นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูครับ
เข้าไม่ได้กระโดดถีบหน้าเลยนะ
ซอยแบบลึกลับ นี่เป็นไง
เนี่ยเราเดินเข้ามาแล้วครับ ร่มเย็นเมื่อกี้เราคุยเรื่องโควิดอยู่
ใช่พี่
ตอนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจาก อะไรอ่ะ มหาชัย
ใช่ครับ
ใช่ไหมตลาดกุ้งอะไรเนี่ยตลาดกลางกุ้งเนี่ยซึ่งมันทำให้วุ่นวายชิบหายกันไปหมดเลย
ครับ
นี่ไอ้ของเตยมีแล้ว
ในวันสองวันเนี่ย จากคลองเตยมาแล้วด้วย
<laughs> ป้าบอกคลองเตยแล้ว
ฮะถ่ายป้าหน่อยป้าบอกคลองเตยมาแล้ว
มาแล้ว
แล้วมึง
ป้าตรงไหนครับ
สี่คนเมื่อวานยังสองอยู่เลยครับ
อ๋อ ของเตยอะมีแล้วนะ
กี่คนครับป้า
บอกว่าสี่คนอ่ะของเตยอ่ะ
สี่คน แล้วป้าติดยัง
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่อิน
โอ้ยไม่ถ้าไม่อยากติดเราไม่ต้องพูดเลยป้าไม่ไปไหนเลย
ป้าไม่ไปไหนเลยเนี่ยครับ
เออใช่ของเตยอ่ะสี่คนนะเนี่ยกำลังตรวจอยู่น่ะ
อ๋อครับผม
ว่าไปน่ะ
ได้แค่นี้พี่เรามุมอันนี้ครั้งแรกนะ
ไป
คลิปแรกที่กล้องของพ่อครับมา
เขายังบล็อกไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
คลิป สวัสดีครับ คลิปแรกที่กล้องหน้า
ก็ทำมาก็อยากทำแล้วก็ทำ แล้วก็
โอ้
คือตอนนี้แม่งมาถึงตลาดคลองเตย แล้วก็ซึ่งในละแวกที่เราทำงานก็คือช่อง3นี่แหละ
ได้พี่
แล้วก็แถวบ้านพี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนนะ
อ่า
บางบอนก็มา
อ่า
แล้วตรงนั้นนะตลาด คือ แรงงานต่างด้าวอ่ะหรือแรงงานต่างข้ามชาติต่างชาติก็ว่าเนี่ย
ครับ
เยอะมากอ่ะ
อืม
โอ้ ถ้าสามารถที่จะตั้งทีมฟุตบอลได้กูว่ามันตั้งได้ประมาณ20สโมสรน่ะ เป็นอย่างน้อยนะโอ้โห
นี่นะทุกคนเราถึงแล้ว เราถึงประตูนี่ครับ
ถึงไหน
ประตูที่เราบอกว่าประตูลับ ประตูลับใช่พี่ประตูลับ
เอาลองเข้าไปดิ
ครับ
อ้าวตันไอ้สัตว์
ไปได้พี่นี่ไง
ไปได้ครับ ไปเดินร้อนๆอยู่ได้ตั้งนานไอ้เหี้ยแม่งเดินร้อนๆมาเป็น 10 ปีบ้าบอ
นี่ มีทางลัดพี่ทางลัด ก็
เดี๋ยว เป็นบล็อกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็จะไปเอา อะไรต่อติว
เรากินอะไรดีพี่
เรามีต้มยำแล้วเราก็ต้องมีไข่เจียว
อ่า
เราไปดูไข่เจียวกัน
ครับผม
วันนี้มันจะได้หรอวะ
ไข่เจียวจะมีไหม
ของถูกอย่ามาถามหาไม่ขายค่ะ ไม่ขายค่ะ
น่าเบื่อไหนแหมดูดิคนบ้าแล้วโฆษณาขายของออกร้านนี้เป็นแต่ของแพง
ร้านนี้ขายแต่ของแพงนะคะของถูกอย่ามาถามหาไปข้างหน้าเลยค่ะ
อินดี้บ้าบอ
โอเคป่ะ
เมื่อวานนี่ยัง 200วันนี้300แล้วเหรอ
โอเคนะ
เมื่อวาน200วันนี้300มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะโอ้โห
พี่จูนหนูไปเอาของมาเมื่อวานมันแพงมากพี่
โอ้ย
ของเมื่อวานขายหมดไปแล้วค่ะ
ประจานเลย
ประจานเลยค่ะ เอาหน้าด้วยไหมคะ
เอาแล้ว
เราเจอแล้วพี่
นะเอาวันนี้3แผ่นครับ ชะอมครับ ครับผม ไข่เจียวมา กินกับ ต้มยำเว้ย อ๋อได้ครับได้ คุณเดินตลาดหลังช่อง3ไอ้เหี้ยมึงไม่ถ่ายแล้วมึงไปถ่ายอะไรของมึงเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยไอ้ของหน้าถ่ายมึงไม่ถ่ายมึงไม่ถ่ายอะไร
ขอตีทีพี่ ตีไข่ผม เนียนเนียนเนียน
พอแล้วพ่อไปวุ่นวายของเขาเยอะเฮ้ย
เก็บไว้พี่เผื่อ
เฮ้ยทางนู้นข้าว
สวัสดีค่ะพี่มาแล้วนะข้างกระเป๋าอะ
อะไร200 300วะแหม่มเมื่อวานอะ
เมื่อวาน200หมดไปแล้ว
คืออะไรวะมันคืออะไร
เมดิแมสตัวนี้เดี๋ยวนี้หนูไปเอาไปขอตัดจากเพื่อนมามันขายให้หนู220หนูก็ต้องมาขายให้ลูกค้า หนูว่าคิดกำไร30 บาทอุ้ย นี่เห็นไหมมันซื้อมา80 บาทเนี่ยมากำไรหนู20
เหี้ยพ่อค้าคนกลางนี่มันเหี้ยจริงๆ
ขอบคุณครับ
กลัวไม่ได้ทะเลาะกับลูกค้า
อันนี้เป็นแผนการตลาดอย่างหนึ่งไว้แหม่ม
ใช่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 นะเว้ยน่าเกลียด
เฮ้ยขายของได้แล้วก็ฟินว่ะ
จริงเหรอ
เห็นไหม มึงถ่ายตรงนี้มันมืดใช่ไหม
ใช่พี่
มันมืดแล้วมันจะถ่ายทำไม กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ไหมครับ
ไลบรารีเหรอคะ ยังจัดไม่เรียบร้อยเลยวันเนี้ย แบบว่ารีบมาก
<laughs>
ยังจัดไม่เรียบร้อย เราได้ข้าว
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นไปกินนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
จำเสียงได้คุณ
<laughs>
เสียงหล่อ
ลูกสาวสวยนะอย่านะอ๋อสองเหลือมันมีอันเดียวอันนี้
สองพี่สองเลยสองเลยครับ อยากได้สอง
ใครลง YouTube เหรอพี่
ครับผม
ค่ะ
<laughs>
ตามติดชีวิตคนโสด
ไอ้โสดโสดที่ไหน
ให้
เดินตามไหมครับเราเดินตามไหมครับ
ครบถ้วนครับ
ผมได้แล้วพี่
ครบถ้วนแล้ว
นี่
ครบถ้วนแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันแล้วก็นั่งบ่นไปเรื่อยๆ
สาม
ตีบตันทางด้านความคิด
สองหนึ่ง
ทุกอย่างเราก็ได้เพราะอาหารกลางวันเราก็มีแล้วนะติว
ครับพี่ ครับ
วันนี้เราก็จะเป็นต้มยำไก่รสชาติจัดจ้านกับไข่เจียวชะอมซึ่งไม่รู้เข้ากันเปล่านะ
อ่า อ่าผมว่าได้ผมว่าได้
มันก็ เป็นยังไงอะชีวิตเราตอนนี้มันแย่นะบอกเลยว่า
หลังจากกลับมาจากงานนู้นนะพี่
กำแพงเพชรนี่ง่อยเปี้ยเสียขาแถมเจอข่าวร้ายอย่างเช่นโควิดกลับมา
อ๋อ
เหิมเกริมวิกฤตในรอบที่สอง ก็พากันวุ่นวายแต่สิ่งที่ดีที่พี่ชอบคืออย่างไรรู้ไหมติว
ครับ
รถถนนว่างเลย2 วันนี้
อ่าใช่พี่โล่ง
เฮ้ยพอมีข่าวหุ้ยโล่งเลยว่ะ
แม้แต่ช่องเราก็ยังโล่งพี่ตอนนี้
ใช่ช่องเราโล่งไปเรื่อยๆเลยตอนนี้
<laughs>
ปวดหัวโดนไล่กันไป โดนเชิญเขาเรียกว่าเดินเชิญไป ทำกิจการส่วนตัวที่บ้าน
อ่า
อย่าไป มองโลกในมุมที่บวกบ้างอย่างเช่น ถ้าเป็นช่องเราเนี่ยติว
อ่า
เขาก็จะบอกว่าบางช่องก็จะต้องแบบโหตัดสวยๆใช่ไหม
ได้
นู่นนี่นั่น
อ่า
เขาเรียก production ดี
อ่า
ของเราเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยล่ะไม่มีเตี้ยอะไรเลย production ห่วย ถามว่าเน้นอะไรไหม
เน้นตามใจตัวเองพี่ผมว่านะ
คือแบบเหมือนเน้นอยากจะทำอะไรก็ทำ
ได้
อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแบบงงว่าเราคลิปช้าคลิปน้อยคลิปมาไวงง
ก็บางทีคนเราไม่ต้องคิดอะไรมาก
ครับ
ถ้าคิดมากอ่ะมันปวดหัว
อืม
คิดน้อยๆแต่ว่าให้แม่งมีคุณภาพ
อ่า
คิดดีคิดบวก
พี่สแกนก่อน ตรวจโควิดครับ ผมจะถ่ายยังไงไม่ได้
35.9
โอเคครับผม <laughs> ขายโคตรยาก
เข้ามาถึงตรงนี้ละครับ
อ่า
นี่
ตอนนี้ครับ
ไม่ให้ใครเข้า เราจะบังอย่างนี้เลยไม่ให้ใครเข้าไม่ให้
โอ้โห
ไม่โอ้บัง ตอนนี้นะเดี๋ยวจะบอกอะไรให้ฟังไม่ต้องซ่า เขาเรียกว่า ไม่ต้องนักเลงไม่ต้องมีปืนไม่ต้องมีมีดท้าหน้าไม้ไม่ต้องมีใดๆทั้งสิ้นคุณแค่เดินไปกลางฝูงชนแล้วจามชิวเดียวรับรอง
ครับพี่ กระจาย
เลือดอะจานใช่ไหม เป็นไง จานแย่แล้วจานแย่แล้วจานแย่เลย
ตายแล้ว
อ๋อ
เรียบร้อยแน่
เรียบร้อยแน่พี่นะ
ชั้นสามไม่ไปหมด
นี่อีกนิดเดียวมันก็จะใส่หน้ากากกันแก๊สพิษแล้ว
ชั้นสามไม่ไป โอ้14 วันเลย
ถึงมานี่ไง
เฮ้ยไอโอมมาแล้วพี่
ฮะโอมา
ไอโอมมาแล้วพี่
ดูดิมันอยู่ในห้องแล้ว
อยู่ในห้องอยู่ในห้องพี่ มาสาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยงานการทำเฮ้ยเดี๋ยวจมูกแดงๆไอ้สัตว์
ชัดเลยชัดเลย
โควิดป่ะเนี่ย
ชัดเลย
ไม่ใช่พี่
บ้านแม่งอยู่พระรามสองด้วย
โควิดพี่ตอนนี้โดนโควิดไปแล้วพี่
โควิด โคอะไร
โควิดพี่
โคอะไร
โคอะไร
โคคิดไม่ออกแล้ว
โคโยตี้นี่โอ้
โอ้ โห ป่วย
เอาใหม่เอาใหม่ได้ปะ
อะไรโอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันอันนี้ดีแล้วอันนี้ดีแล้วดีแล้วอันนี้ดีแล้ว
ได้แล้วเดี๋ยวสดๆแล้วเดี๋ยวแล้วสดๆ
โอ้เมื่อกี้กำลังยัด เมื่อกี้คิดไม่ทันพี่
ชัดแจ๋วทีวี
นั่งดูอะไรของกูวะเนี่ยเมื่อหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อน เหลือเวลาอีกหน่อยๆก็จะเริ่มทำงานอีกแล้วต้องขออภัยโอ้ใครปิดไฟ
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่พี่ผมจะเปิดให้มันสว่างขึ้นไง
เอาใหม่ที่อะไรดีแล้วเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ย
คัดคัดคัด
ไอโอมคัดพ่อไม่ต้องคัดแล้วโอเค ลาไปก่อนแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะอ่ะอย่าลืม
จะหลับแล้วเหรอพี่
Subscribe
ฮะ
ติดตาม หรือไม่ติดตามก็เหลืองมึงแต่ก็ขอให้เข้ามาดู
เออ ครับผม
คลิปน้อยๆรักน้อยๆแต่รักนานๆ
เถอะมาหน่อย
กราบสวัสดี ท่านผู้ชมนะอ่ะไป เดี๋ยวทุ่งไปโพเดียมเดี๋ยว
ทีวีชอบที
ทีวีมันได้ไหวที่อารมณ์